สวัสดีครับกับผมนายสุรศักดิ์มันกเกตที่ปรึกษากลุ่มกาแฟโบราณ ชุมชนควนโดนในกลุ่มกาแฟโบราณของเรา มีสมาชิกอยู่ ประมาณยี่สิบคนแล้วก็ได้เริ่มตั้งกลุ่มมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย สี่สิบ เป็นต้นมาจนถึงบัดนี้ก็ ยี่สิบกว่าปีแล้วแต่เป็นบัตร เป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้าน แต่กาแฟโบราณนั้นได้เริ่มติดตลาดเมื่อ ปีห้าหนึ่ง แต่ก่อนนั้นเขาก็จำหน่ายตามตลาดนัด ตามบ้าน แต่ก็ชาวบ้านที่นี่เขาก็ดื่มกาแฟกันทุกร้านทุกบ้านตอนเช้า แล้วก็มีจำหน่ายตาม ร้านค้า เป็นสินค้าโอท็อปของควนโดนเป็นของฝากประจำอำเภอ จำหน่ายตามร้านสินร้านโอท็อป แล้วก็ห้างเทสโก้โลตัส ปั๊มปตททุ่งนุ้ย ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปของจังหวัดสตูล มีจำหน่ายแบบซองและแบบขวด และตามโควต้าที่ลูกค้าสั่ง ทั่วประเทศตอนนี้รับส่งอยู่ทั่วประเทศนะครับ ผู้ใดที่สนใจจะติดต่อ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า หนึ่ง หก สี่